งานออกแบบสถาปัตยกรรมสุดเก๋ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมงานสถาปัตยกรรมสุดเก๋นะฮะ ออกแบบแนว Art concept ของเขาคือพระอาทิตย์กับพระจันทร์ผสมผสานเข้าด้วยกัน เส้นสายในการออกแบบ dot line plane ทำให้รูปทรงอาคารมีความโค้งมนออกมาได้สวยงาม ภายนอกกุผนังด้วยแผ่นกระเบื้องดินเผา และตัดด้วยขอบอลูมิเนียมสีดำ กระจกใสทำให้มีแสงเข้าภายในด้านในได้อย่างมีประสิทธิภาพ และภายในตัวอาคารยังมีความโปร่งแสง โดยใช้แสงจากธรรมชาติ ส่วนการออกแบบภายในอาคารจะเป็นสไตล์ loft ตัดกับการเดินท่อไฟแบบเดินลอย และตกแต่งด้วยโคมดาวไลท์สีดำ ที่ตัดกับงาน built-in ได้อย่างลงตัว ภายในตัวคาเฟ่ได้ถูกวางผังมาเมื่อเวลาเราเดินเข้าไปในร้านแล้ว จะรู้สึกถึงความอบอุ่นทำให้ดูไม่น่าเบื่อ แถมยังมี relate กับ concept ของร้านที่เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์และพระอาทิตย์ ด้านกาแฟเห็นว่าได้จากทีม Sleep Enemy มาช่วยในการดูแลทำให้การันตีว่าคุณภาพไม่ไก่กาแน่นอน ส่วนใครที่อยากจะหาที่เช็คอินถ่ายรูป หรือว่าหลงใหลในงานสถาปัตยกรรมสวยๆนะฮะ ก็มากันได้ที่ DAWN to Dusk Cafe อยู่แถวซอยกรุงเทพการกรีฑา ยี่สิบ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชมงานสถาปัตยกรรมสวยๆ ที่ไหนต่อติดตามชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ